สวัสดีครับทุกท่าน และวันนี้เราก็มาอยู่เกม World of Warships และเรือที่ผมจะนำมารีวิวในวันนี้ก็คือ <laughs> เรือบรรทุกเครื่องบิน United States นะครับ เป็นเรือดาวนะครับ ของสัญชาติอเมริกาก็คือมีท่านผู้ชมขอมาก็มารีวิวเลยครับ ก่อนอื่นเลยแล้วก็มาดูตรงที่ส่วนยกระดับกันก่อนครับว่าลำนี้ผมใส่อะไรกันบ้างนะครับ ช่องแรกใส่เป็นฝูงบินกับเรือเร็ว สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ช่องสองใส่เป็นเพิ่มระยะเวลาเร่งเครื่องครับ ช่องสามใส่เป็นเพิ่มระยะเวลาการเล็งของฝูงบินตอร์ปิโดครับ ก็คือเจ็ตตอร์ปิโดครับ ช่องสี่ใส่เป็นเพิ่มเลือดของฝูงบินทิ้งระเบิดอยู่แล้วครับ ช่องห้าใส่เป็นผลิตเครื่องเร็วครับ ช่องหกใส่เป็นเครื่องบินบินเร็วขึ้นครับ ส่วนธงผมก็ใส่ประมาณนี้ครับ เอาไว้กันคนรัดก็คือธง speed สำหรับเรือ แล้วก็ธงยุทโธปัจจัยของเร็วขึ้น ธงลดอากาศติดไฟและน้ำรั่วครับ แล้วก็ธงเพิ่มเลือดครับ ต่อมาแล้วก็มาดูตรงที่ผู้การกันเลยครับว่าลำนี้ผมอัพอะไรกันบ้างครับ ผมก็ใส่เป็น Optimus Prime นะครับ ช่องแรกใส่เป็นฝูงบินเฮือกสุดท้ายครับ แล้วก็เครื่องบินผลิตเร็วขึ้นครับ แล้วก็เพิ่มระยะระยะเวลาเร่งเครื่องครับ แล้วก็ฉนวนตอร์ปิโดเกิดเร็วขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ แล้วก็เพิ่มความเร็วฝูงบินครับ ช่องสามแน่นอนใส่เป็น ลด damage ปตอ สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ แล้วก็เพิ่มเพิ่มเลือดของ เอช พี เครื่องบินทุกฝูงครับ แล้วก็ช่องท้ายใส่เป็นเจาะตอร์ปิโดครับ แล้วก็ฝูงบินทิ้งระเบิด เร็วขึ้นครับ แน่นอนครับ วันนี้เราก็มากับ Triple Division ครับ เซิร์ฟเอเชียของเราเหมือนเดิมครับ เราก็กดเลยครับท่านผู้ชม แล้วก็มาลุ้นกันนะครับ ว่าจะได้ห้องแบบไหนครับ ได้แล้วครับเพื่อนผู้ชมได้ห้องอย่างไวครับ เรือที่เราเจอก็คือเซคิริวครับ ดีๆฝั่งละสองลำครับ รอบนี้ โอ้ รอบนี้ค่อยยังชั่วครับท่านผู้ชม รอบเมื่อกี้ผมเจอห้องพายุมามองไม่เห็นอะไรเลย minimap มองไม่เห็นอะไรเลย ไม่รู้เรื่องอะไรเลย ทุเรศมาก ลำนี้ฝูงบินปกติจะมีแค่สองฝูงนะครับ ก็คือฝูง rocket และฝูง bomber ครับ เจาะสามสามนะครับ เท่ากับ มิดเวย์เลยครับ ส่วนกองเจ็ตก็มีสามฝูงครับ มีเป็น Tiny Tim Jet แล้วก็ Torpedo Jet แล้วก็ Bomber Jet ครับ เหมือนของ Eagle เลยครับ แต่ Eagle ฝูงปกติจะเป็นกอง ตอร์ปิโดและกอง bomber ครับ ถ้าเป็นของ Eagle แต่ถ้าเป็นเซคิริวก็มีสามฝูงครับ แต่กองเจ็ตจะมีแค่สองฝูง แค่กอง jet rocket และเจ็ตตอร์ปิโดครับ ซูซิยะครับ เครื่องบินคันตะเภาออก ไม่ทันครับท่านผู้ชม ได้มาหมื่นหนึ่งครับสิบเจ็ดนัด ไม่เป็นไรก็ให้มันสอยไปครับเครื่องบินเราผลิตทันอยู่แล้วครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเราลองไปไล่บอมมาโซกันครับว่าบอมเราจะแม่นแค่ไหนครับ
Autopilot mode enabled.
แต่ลำนี้ผมรู้สึกตั้งแต่ผมเล่นมาประมาณ สองสาม ตา ผมว่ากองบอมมันแม่นกว่าของมิดเวย์เยอะนะครับ มั้ง ไม่ก็คงเหมือนกันแต่ผมคิดว่าลำนี้แม่นกว่า อันนี้ความคิดเห็นส่วนตัวครับท่านผู้ชม หรือไม่ก็ผมก็อาจจะคิดไปเองเพราะว่า ผมเคยเล่นเรือพิฆาตแล้วโดนลำนี้บอมโดนหมัดสั่งโดนประมาณ ห้าหกเมตรก็ค่อนข้างแรงครับ เราหามาโซไม่เจอครับมันน่าจะวิ่งหนี ไม่เป็นไรครับเราเปลี่ยนเป้าหมายเป็น Lost and Dead ก็ได้ครับ นะครับ ก็รอเป้าหกนะครับ แรงอยู่ครับท่านผู้ชม นี่มันอยู่นั่นครับ
Waypoint reached. Autopilot mode disabled.
โอเคครับเพื่อนเราเก็บไปแล้ว เดี๋ยวเราเอากองเจ็ตไทนี่ทีมไป ลง Lost and Dead นะครับให้มันติดไฟกันครับ นะครับส่วนมากฝูงบินของเราจะมีบินเร็วสุดแค่กอง เจ็ตไทนี่ทีมครับเจ็ตเจ็ตตอร์ปิโดและเจ็ตบอมนี่คือโคตรช้าครับแบบเต่าของโคตรเต่าครับ เดี๋ยวผมให้ดูครับท่านผู้ชม เต่ามากเลยครับ เล่นลำนี้ ของเซคิริวยังเร็วกว่านี้ครับ สูงสุดเท่าไหร่สองแปดสี่ครับ เล่นลำนี้คือต้องใจเย็นนะครับท่านผู้ชม ก็เรา fast service ยากยากบางที
Autopilot mode enabled.
เก็บขีดเร่งเครื่องไว้ก่อนครับผู้ชมเราบินแบบบินไปปกติ โอ้โน ผม skill issue อีกแล้ว รู้เมื่อกี้ผมลงซูซิยะดีกว่าเมื่อกี้ ท่านผู้ชมน่าจะได้ครบทุกเม็ด ฝั่งมันซากสองตัวครับ โอ้ my god เราต้องรีบทิ้งรีบคอแล้ว ไม่รู้จะทันหรือเปล่าท่านผู้ชม แต่ผมมาแล้วผมก็ต้องเอาอะ ไม่ทันครับ ช่างมันเถอะ ยังเหลือหกเครื่อง ดูครับกองเจ็ต เอ้ย เจ็ตบอมนี่คือช้ามากเลยครับ ต่างอะไรกันกับก่อนหน้านี้ครับ ตอนนี้ ดันแคนอาร์ครับ เราจะเร่งความเร็วสุดก็เร่งไม่ได้ครับจนเราต้องเก็บขีดเร่งไว้บ้าง อ๋อไม่ได้ อาร์ ผมดูผิด ดู damage กันนะครับ โอ้ยแรงมากครับผู้ชม แรงอยู่เมื่อกี้โดนไปสี่ลูกครับ ห้าลูก จำจริงก็ห้าลูกแต่ลูกนึงมันไม่เข้า ถือว่าไม่นับจากหกลูกค่อนข้างแรงครับ jet bomber แต่ลำนี้ผมยอมรับว่ามันแรงจริงแต่มันหงุดหงิดตรงกองเจ็ต ตอร์ปิโดและ jet bomb จะวิ่งค่อนข้างช้าไปหน่อย ถ้าเทียบกับ Eagle เพราะว่าผมเล่น Eagle มาแบบ เร็วแบบเร็วแบบเร็วมากเร็วชิบหายไปป่วงถ้าตอนเล่นถ้าใครเล่น Eagle มาก่อนแล้วมาเล่นลำเนี้ย หรือเซคิริวมาก่อนอะไรเงี้ยท่านผู้ชมตอนนี้มันช้าจริงๆ มันก็จะหงุดหงิดหน่อยครับท่านผู้ชม เดี๋ยวผมลอยดีกว่า ต้องปล่อยไกลครับ ไม่งั้นเรา ได้ปล่อยไม่ครบทุกเครื่องครับท่านผู้ชม พลาดหนึ่งลูกครับ
Torpedoes direct front. We're hull below the waterline. We're flooding quickly.
สอยไม่ตกครับท่านผู้ชม เดี๋ยวสลิงเครื่องหน่อย ประหยัด เสียงดนตรีประกอบก็จะนัวๆครับ เพราะว่า ใส่ผู้การในนี้มาแล้วมันเปลี่ยนเสียงนะครับ เดี๋ยวเราลองดูไม่รู้ว่าเอาเขาเอา A Bird มาหรือเปล่า เราลองเข้าสองตัวนี้ดู เดี๋ยวเราได้ fast service เดี๋ยว damage ก็มาเรื่อยครับลำนี้
Fighter airborne.
นี่ครับ แรงมากครับท่านผู้ชม
Destination reached. Autopilot mode disabled.
Problem solved, sir.
ตอนนี้เคียร์ซากกำลังเล่นเครื่องบินครับ เดี๋ยวเราไปลงเคียร์ซากกันครับ แล้ว wave หน้าเราไปเก็บชิลิเฟนช่วยเพื่อนครับ
Fighter airborne.
มันขับหนีครับ เดี๋ยวลงแอนนาโพลิสก็ได้ครับ เอากอง rocket เข้ากลับ แล้วเราก็ใช้กองเจ็ตตอร์ปิโดต่อครับ เพื่อช่วยเพื่อนครับ อืมเหมือนหนึ่งแรงครับท่านผู้ชม ก่อนที่ชิลิเฟนจะมาฆ่าเราต่อครับ เราต้องรีบฆ่ามัน เราพยายามหามุมเข้ากราบครับ เพราะเราต้องปล่อยให้โดนทุกลูกถึงจะสร้าง damage สูงสุด พลาดครับท่านผู้ชม อันนี้โดนทุกเม็ดอยู่ แต่มันน่าจะดำครับ เดี๋ยวเราซับมันก่อนครับท่านผู้ชม มันน่าจะไม่มี อาร์ ครับ น่าจะตาย ตอนนี้เหลือแต่เรือลาดตระเวนครับ ให้เรา ทำการฆ่าครับ
Autopilot mode enabled.
ไม่มีฝูงบินโหลดเสร็จเลยครับท่านผู้ชมตอนนี้ เอากองล็อกเก็ตแล้วกัน ต้องรอฝูงบินเจ็ตตอร์ปิโดครับ แต่ผมจะลองเอา rocket ยิงกลับศัตรูดูครับ น่าจะยิงได้ สามสิบห้าวิน่าจะใช้ทันครับ เพราะว่ากองบอมเราบอมเขาเจาะไม่เข้าอยู่แล้วครับ ดาดฟ้าของเรือเซคิริวนาครับ เดี๋ยวรอแล้วกันท่านผู้ชม สิบห้าวิ ได้อยู่ครับนิดหน่อย เพราะว่าต้องใช้สองฝูงนี้เข้าแน่นอน ไทนี่ทีมเจ็ตกับ ตอร์ปิโดเจ็ตครับ ดูเหมือนเขาจะเล็งเราครับ แต่ไม่เป็นไรเราไม่ตายเราเลือดเยอะครับ <laughs> เพราะเรือเพราะเรือเราเป็น ซี วี เลือดเยอะที่สุดของ ซี วี ดาวครับ เพราะว่าเราบางสุด แล้วเกาะกันตอเราน้อยนะครับท่านผู้ชมมีแค่ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ครับ น้อยที่สุดของบรรดา ซี วี ดาวครับ ดูครับว่าเหลือเลือดเท่าไหร่ ห้าหมื่นเจ็ดพัน นะครับ โอ้โห โอ้โห
Critical engine damage.
หายไป เท่าไหร่เนี่ย สองหมื่นห้าพัน ครับ ตาเราบ้างครับ อ้าวเฮ้ยเอ้ยปล่อยไม่ครบ ผม skill issue ครับ อันนี้ขอโทษครับท่านผู้ชม อันนี้ผมยอมรับว่าผม skill issue ครับ อันนี้ผมเออครับ ตามจริงผมควรจะดัก อันนี้ไกลกว่านี้แล้วก็ปล่อยให้มันโดนครบทุกเม็ดนะครับ อันนี้ยอมรับว่าผมตัวผมเอง skill issue ครับ เรียบร้อยครับท่านผู้ชม ตอนนี้ภัยธรรมชาติออกอยู่ครับ โอ้ย โห ถ้าเมื่อกี้ผมทิ้งเขาโดนทุกเม็ดนะ น่าจะเจ็บ มากๆเลยครับ ก็ เกมได้จบเป็นที่เรียบร้อยครับ เราก็ได้ทั้งหมดสองคิวครับ จุดไฟสิบสามครั้งครับ บอมโดนยี่สิบห้าลูกครับ มาดูคะแนนทีมกันเลยครับ แล้วก็ได้เป็นที่สองของทีมนะครับ อืม เราได้ damage จากการเผาไฟมา ห้าหมื่นแปดพัน น้ำรั่วอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพัน นะครับ ส่วนกองบินพวกเจ็ตก็สร้าง damage อยู่ที่แสนหนึ่งครับ กองบินปกติสร้างอยู่ที่ แปดหมื่น ครับ นี่ครับลำนี้ ได้อันนี้มา สามหมื่น ครับ แล้วก็ได้เคลียร์สากมา หมื่นห้าพัน ได้แค่มา หมื่นหนึ่ง ครับ อันนี้นิดนึงครับท่านผู้ชม skill issue ไปหน่อย ทิ้งใกล้ไปเลยเมื่อกี้แล้วแบบตอไม่เกิดสองลูกกดแค่สอง นี่ครับ เงินก็ไม่ต้องอะไรมาก เพราะว่าผมใส่แค่ buff สีเขียวสีเทาอะไรเงี้ย มันก็ไม่มีแค่บัญชีพรีเมียม ไม่ต้องหวังกำไรนะครับ เรา ซี วี ดาวส่วนมากเราเล่นเอาสนุกครับท่านผู้ชม ลำนี้ก็เล่นประมาณนี้ครับท่านผู้ชม ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ